นายคีรี ลี้ฐิตินันท์ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี เป็นเกษตรกรจังหวัดราชบุรี จากการทำไร่อ้อยที่มีต้นทุนในการดูแลสูง มีการใช้สารเคมีในพื้นที่จำนวนมาก ประสบปัญหาขาดทุน เกิดภาระหนี้สิน จึงได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดในการทำเกษตรเชิงเดี่ยว มาเป็นสวนป่าแบบผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี
ครั้งแรกเลยอาชีพก็ ปลูกอ้อยปลูกอ้อยเยอะ ใช้ใช้แต่สารเคมี ทั้งหมดเลย ทำไปทำมาสุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นเหลืออะไรเลยพออายุมากขึ้นก็บอก บอกกับครอบครัวว่าเราเลิกกันเถอะหันมาปลูกต้นไม้กันดีกว่า มีใจรักต้นไม้อยู่แล้วก็เผื่อก็มีความคิดว่าเผื่อวันหน้าวันหลัง ลูกเราจะ คิดจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเราก็ต้อง อาจจะต้องใช้ไม้อยู่แล้วล่ะ ก็หันมาปลูกต้นไม้ไว้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นยูคาที่เราปลูกไว้เตรียมไว้เผื่อตัด แต่ว่าข้างด้านหลังเนี่ยเป็นไม้ ผสมผสานหลายๆอย่างรวมกันเผื่อข้างในมันอาจจะมีเห็ดมีอะไรขึ้นอีกเยอะแยะเลยมีสัตว์ป่ามาอาศัยอยู่
นายคีรีได้ใช้พื้นที่ในการปลูกสวนป่าประมาณ สามสิบ ไร่ โดยแบ่งพื้นที่สวนป่าออกเป็น หก รูปแบบ ได้แก่ ปลูกไผ่รวก ปลูกไผ่ผสมกับไม้ป่า ปลูกไม้ป่าผสมผสาน ปลูกยูคาลิปตัส ปลูกแบบวนเกษตร และป่าธรรมชาติดั้งเดิม ทำให้พื้นที่เกิดความหลากหลายทางธรรมชาติ
ครั้งแรกเลยเราปลูกเราปลูกไม้รวกก่อนแต่นี้มันผิดหลัก ปลูกไม้รวกก่อนแล้วมาพอไปไม้รวกเป็นแล้วไม้รวกมันโตเร็วพอมาปลูกต้นต้นไม้ทีหลัง มันไม่โตมันถูกคุม อากาศไม่ได้ก็ต้นไม้ไม่ค่อยโต มาตอนหลังนี่พอมารู้พอมารู้ปัญหาก็หันมาปลูกต้นไม้ก่อน แล้วค่อยปลูกไม้รวกทีหลังเพราะไม้รวกเนี่ยมันจะมีรายได้ให้เรา ประมาณ ทุกปีทุกปี ไม้ยืนต้นนี่มันไม่ได้มีรายได้ให้เราทุกปี เราก็ต้องปลูกไม้รวก แซมเข้าไปด้วยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นต้นไม้ก็จะไม่ค่อยเลือกก็จะ ปลูกได้เกือบทั้งนั้นละ การจัดการในสวนเราก็ใช้ ความความกว้างของร่องเนี่ยให้เครื่องจักรเราเข้ามาทำงานได้ ถ้าเราใช้แต่แรงงานเราก็คงไม่ทันเพราะที่นี่มันไม่มีระบบน้ำ เราใช้พึ่งน้ำฝนอย่างเดียว ส่วน หญ้าเราก็ปล่อยให้มันสูงนิดนึงแล้วก็ใช้รถไถมากดให้มันล้ม เพื่อที่จะคลุมหน้าดิน รักษาความชื้นไว้การใช้ปุ๋ยแล้วก็ใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์ขี้ไก่หรือขี้หมูอะไรก็โรยไปเลยไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เพราะสมัยก่อนเราใช้เคมีมาเยอะแล้ว ครับส่วนต้นนี้ปลูกมาแล้วประมาณแปดปี ก็ปลูกระยะห่างเจ็ดคูณแปด ก็โตประมาณเนี้ยโตประมาณหกสิบห้าเซน วันหลังเราจะใช้สอยอะไรก็คือจะใช้ไม้พวกเนี้ย ก็มีคนมาถามซื้อแต่ก็ไม่ได้ขายนะเอาไว้ใช้เอง แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ปลูกขึ้นมาใหม่มาปลูก ไม้ไม้ผสมผสาน โดยได้รับ กล้าไม้มาจากศูนย์เพาะชำของป่าไม้จังหวัดปลูกมาประมาณห้าปี สุดท้ายแล้วก็ตอนนี้ เห็ดเริ่มกลับมาละมีเห็ดธรรมชาติเห็ดโคน
จากการเริ่มต้นปลูกไผ่รวก ผสมผสานกับไม้ยืนต้น สามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปี จากการจำหน่ายหน่อ ลำไผ่ และขายกิ่งพันธุ์
อันนี้ก็จะเป็นไม้รวกพันไม้จักสานได้ ส่วน ส่วนต้นใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะมีคนเข้ามาซื้อไป จักสานเข่ง ลำนึงก็อยู่อยู่ที่ประมาณสิบบาท แต่ส่วนเล็กๆแบบนี้ก็จะเป็นหลัก เป็นไม้หลักที่เอาไปปลูกผักปลูกถั่วปลูกแตงท่อนหนึ่งอยู่ที่สี่บาทตอนนี้อยู่สี่บาทส่วนหน่อก็ถ้ามีน้ำลดก็จะขายได้ทั้งปี ถ้าเป็นช่วง หน้าแล้งก็จะกิโลหนึ่งก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ขายพันถ้าหน่อพันก็ถ้าเป็นไม้ ไม้รวกหวาน ตอหนึ่งก็จะอยู่ที่สามสิบบาท ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นไม้รวกจากสารตอหนึ่ง ต้นหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบห้าบาท รายได้ต่อหน่อต่อไร่ต่อปีเนี่ยก็ ไร่หนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทประมาณนี้
นอกจากนี้ นายคีรีได้อนุรักษ์ป่าธรรมชาติดั้งเดิม เพื่อเป็นแหล่งอาหาร แหล่งสมุนไพรต่างๆ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เกิดความเกื้อกูลกันทางธรรมชาติ
ป่าเนี้ยจะออกยอดช่วงแล้งถ้าเราไปปลูกเนี่ยถ้ามีการรดน้ำฉีดฮอร์โมนให้นี่ก็ออกทั้งปีต้นนี้จะเป็นกลอยกลอยเนี่ยบางปีนี้จะขึ้นเยอะมากเลยพอดอกร่วงมาจะขึ้นเยอะมากเราใช้เป็นยาสมุนไพรไล่แมลงตัวนี้เก็บออกไปหมัก ใช้ส่วนหัวหมักเสร็จแล้วก็เราก็ไปฉีดพ่นตัวนี้ไปทดแทนสารเคมีได้อย่างดีเลย ต้นนี้เรียกว่าปอกระบิด ส่วนส่วน ฝักอันนี้ก็จะเป็นยารักษาโรคที่เป็นคน เป็นบิดไข้ ท้องร่วงอะไรเงี้ยเป็นบิดเป็นเนี้ยก็คือจะใช้ตัวนี้ต้ม แต่ว่ากินมากตลอดก็ไม่ค่อยดี
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้น ทำให้นายคีรีได้พยายามถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่เกษตรกรและเยาวชนรุ่นใหม่ จึงได้รวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จัดตั้งศูนย์เครือข่าย ปราชญ์ชาวบ้าน กลุ่มเกษตรอินทรีย์เหล่ามะละกอ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทำสวนป่าแบบผสมผสาน และการทำเกษตรอินทรีย์ ได้แก่ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ บ่อหมักแก๊สหุงต้ม เตาเผาถ่านความร้อนสูง การทำสมุนไพรไล่แมลง การทำบ้านดิน และโรงสีข้าวชุมชน
เรื่องของประโยชน์ จากป่าไม้เป็นปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็คือหนึ่งเป็นไม้ใช้สอยเป็นไม้อยู่อาศัยเป็นไม้ให้ร่มเงาอีกทั้งยังเป็นยารักษาโรคอีกด้วยสมัยก่อนนี่เราใช้ เคมีมามากแล้วดินก็เสียไปไปซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ก็หันกลับมาใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเนี่ย มาสิบกว่าปีแล้วตอนนี้ไส้เดือนจิ้งกืออะไรก็เริ่มคืนมา ก็อยากจะฝากให้กับ เยาวชนรุ่นหลัง หันมาใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพกันให้เยอะๆดินเราจะได้ดีขึ้นแล้วก็พืชผักที่เราผลิตออกมามันก็จะปลอดภัยไม่ ไม่ไม่ติดสารเคมี